บทที่ สองร้อยสามสิบสาม เส้นที่ตัดสินใจแล้ว ลูไคอังก็หยิบโทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้ใช้งานมานานออกมาเปิดอัลบั้มรูปภาพของผู้หญิงที่ดูเป็นผู้ใหญ่และมีรูปร่างสมส่วนก็ปรากฏขึ้นต่อหน้า เซนที แต่สีหน้าของ Hasker of Sentience ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกต้องนัก เมื่อพลิกโทรศัพท์กลับมาลูไคอังก็มีสีหน้าลำบากใจ เอ๊ะขอโทษที่ฉันกดผิดรูป Kiana ที่กอดแขนลูไคอังอยู่ก็ยื่นหัวเล็กๆของเธอไปข้างหน้าเธออยากจะดูว่ารูปเมื่อกี้คืออะไร เมื่อเหลือบไปเห็นรูปภาพนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ Kiana ก็โกรธจนขนุกชานเพราะผู้หญิงในรูปนั้นแต่งตัวค่อนข้างโป๊ และยังอายนี่คือสิ่งที่ Kiana คิดในใจสิ่งที่ทำให้เธอทนไม่ได้ยิ่งกว่าคือผู้หญิงในรูปนั้นโตมาด้วยการกินมะละกอหรือไง เมื่อมองของตัวเองอีกครั้ง Kiana ก็พบว่าเทียบกันไม่ได้เลย มือของ Kiana ที่จับแขนลูไคอังอยู่ก็ค่อยๆเพิ่มแรงขึ้น ครั้งนี้เจ็บจริงๆลูไคอังอดไม่ได้ที่จะร้องออกมา ซีด Kiana เธอทำอะไรน่ะ Kiana ส่งเสียงหื่นในลำคอไม่อยากจะสนใจเจ้าคนหลายใจคนนี้ ลูไคอังไม่ใส่ใจเขาเลื่อนดูรูปในอัลบั้มอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เจอกับรูปที่เขาเคยแต่งขึ้นมาเล่นๆภาพในจินตนาการของ Fu Hua แวบแรกที่เซนทีเห็นเธอกลับรู้สึกว่ารูปนี้สวยดีแต่เมื่อเธอดูอย่างละเอียดก็พบว่า เป็นไปได้ยังไงยายแก่โบราณจะมีขนาดใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไง เซนที่พอจะเข้าใจความหมายของศิษย์คนนี้แล้วแสดงว่าตอนนี้เขา เพราะนึกถึงเรื่องบางอย่างขึ้นมาเซนทีก็หน้าแดงเธอพยักหน้าอย่างจริงจังอืมคำแนะนำของคุณฉันจะรับไว้ตอนนี้ฉันจะไปหาเบรนยอแล้ว พูดจบก็หายตัวไป เมื่อไม่มีคนอื่นอยู่แล้ว Kiana ก็ยื่นมือออกมาด้วยสีหน้ามืดมนราวกับจะขออะไรบางอย่างจากลูไคอัง อืมลูไคอังที่รู้ถึงนิสัยของ Kiana เป็นอย่างดีก็วางโทรศัพท์ลงบนฝ่ามือของ Kiana โดยไม่ลังเล ในสถานการณ์ปกติลูไคอังก็เต็มใจที่จะฟังความคิดเห็นของ Kiana ลองใส่รหัสผ่านแบบสุ่มดูวืดรหัสผ่านผิด วืดรหัสผ่านผิด Kiana เริ่มจะหมดความอดทนแล้วเธอขมวดคิ้วมองลูไคอัง พี่ชายรหัสผ่าน รหัสผ่านคือวันเกิดของเธอประโยคนี้ลูไคอังพูดอย่างมีพลัง Kiana ตะลึงไปเธอรู้สึกในใจอบอุ่นขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก หนึ่งสองศูนย์เจ็ด ติ๊งรหัสผ่านถูกต้องหน้าจอล็อกของโทรศัพท์เปิดออกจริงๆมุมปากของ Kiana ยกขึ้นเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าตอนนี้อารมณ์ดีมาก เธอเปิดแอปโซเชียลมีเดียอย่างคุ้นเคย เมื่อเห็นว่ามีรายชื่อเพื่อนอยู่เพียงไม่กี่คนก็วางใจลงแต่เธอก็ยังไม่วางใจทั้งหมดนิ้วเล็กๆของเธอก็เลื่อนไปบล็อกรายชื่อติดต่อของเรดินเม จากนั้นก็เปิดเป้าหมายหลักของครั้งนี้อัลบั้มรูปเมื่อคลิกเข้าไปรูปภาพข้างในก็เยอะจน Kiana ตาลาย สุ่มกดไปที่รูปหนึ่งเป็นภาพที่คีออนเนอร์และเบรนยอกำลังเล่นเกมแข่งกันกดเข้าไปอีกรูปหนึ่งเป็นภาพที่เธอทำไอศกรีมเลอะจมูก เท่าที่สายตามองเห็นรูปภาพทั้งหมดล้วนเกี่ยวข้องกับเธอสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำที่ดีของเธอในอดีต Kiana รู้สึกประทับใจเล็กน้อยเลื่อนลงไปเรื่อยๆในที่สุดเธอก็เจออรูปที่เหลือบเห็นเมื่อกี้มันเป็นเพียงหน้าปกนิตยสารที่ดูธรรมดาการแต่งตัวโป๊หน่อยก็เป็นเรื่องปกติ Kiana ยิ้ม วิกฤตของลูไคอังก็คลี่คลายลงไม่เพียงเท่านั้นอารมณ์ของ Kiana ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็ดีมาก ดังนั้นจึงไม่มี เข้าสู่ช่วงกลางคืนจำนวนห้องบนภูเขาไทสวีมีไม่เพียงพอ ดังนั้นจึงเกิดความขัดแย้งขึ้นว่าใครจะนอนห้องเดียวกับใคร เพียงแต่ความขัดแย้งนี้มันดูจะจำกัดวงไปหน่อยไหม Kiana เสียงดังมาก คืนนี้ฉันจะให้พี่ชายเล่านิทานให้ฟัง คำพูดนี้แสดงให้เห็นถึงความต้องการของ Kiana บทที่สองร้อยสามสิบสี่คืนที่แสนธรรมดา ผลการโต้เถียงกันในที่สุดคือคืนนี้ซีกับลูคยังนอนห้องเดียวกัน Kiana เบรนยาและเซนทินอนห้องเดียวกัน แม้ว่า Kiana จะไม่พอใจอย่างมาก แต่เมื่อเทียบกับ Fu Hua แล้ว Kiana ก็ยังคงวางใจซีมากกว่า เพราะซีดูเหมือนจะเรียบร้อยและเชื่อฟังมากคงจะไม่ทำอะไรไม่ดีแน่นอน ซีที่แสดงท่าทีเงียบขรึมมาตลอดภายนอกดูเหมือนไม่มีปฏิกิริยาอะไร แต่ในใจกลับเริ่มจินตนาการไปแล้ว ความสุขมาเร็วจนตั้งตัวไม่ทันเลยคืนนี้ฉันจะใส่ชุดไหนดีนะ ยามค่ำคืนด้วยหัวใจที่เต้นระรัวซีลในชุดนอนสีฟ้าอ่อนประดับด้วยผีเสื้อน่ารักผลักประตูห้องเข้าไป ลูกไคอังที่อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังรออยู่ในห้องมานานแล้วเดี๋ยวนะทำไมต้องพูดว่ารอมานานแล้วคำนี้มันดูไม่ค่อยดีหรือเปล่า ในขณะที่ซีไปอาบน้ำลูไคอังก็ได้ปูที่นอนเรียบร้อยแล้วน่าเสียดายที่มีผ้าห่มเพียงผืนเดียว เมื่อมองลูไคอังที่หลับตาและนั่งขัดสมาธิอยู่บนที่นอนหัวใจดวงน้อยของซีลแทบจะกระเด็นออกมาจากอกเท้าเล็กๆที่น่ารักหยุดชะงักทุกย่างก้าวราวกับหนักอึ้ง หืมลูไคอังที่ฟื้นคืนพลังแล้วย่อมสัมผัสได้ถึงร่างเล็กๆที่เดินเข้ามาในห้องได้อย่างง่ายดาย เมื่อลืมตาขึ้นมาและพบว่าเป็นซีลลูไคอังก็ไม่ได้แปลกใจ เมื่อเห็นท่าทีแปลกๆของซีลลูไคอังก็สงสัยซีเธอเป็นอะไรไป ฟู สูดหายใจเข้าลึกๆซีลพยายามทำให้ตัวเองดูเป็นธรรมชาติที่สุด จากนั้นก็รวบรวมความกล้าเร่งฝีเท้าเดินเข้าไปใกล้เตียง เมื่อได้สัมผัสกับที่นอนที่นุ่มนวลอย่างแท้จริงการเดินทางครั้งนี้ราวกับใช้พลังงานทั้งหมดของซีลไปร่างเล็กๆของเธอสั่นไหวโดยไม่รู้ตัว ความสงสัยในใจของลูไคอังยังไม่หายไปเขาวางมือบนหน้าผากของซีลแล้วถามด้วยความเป็นห่วงซีเธอป่วยหรือเปล่า อื้อ สีหน้าแดงก่ำเธอเอนตัวล้มลงในอ้อมแขนของลูไคอังอย่างหมดแรง นี่ทำให้ลูไคอังตกใจมากเขาคิดว่าซีลไม่สบายจริงๆเขากำลังจะตรวจร่างกายของซีลแต่ในดวงตาสีฟ้าของซีลกลับมีไอน้ำคลออยู่เธอพูดเสียงเบาคุณคุณลูไคอังฉันฉันไม่เป็นไรแค่เหนื่อยนิดหน่อย อย่างนั้นเหรอลูไคอังไม่สนใจคำตอบของซีลแต่กลับตรวจสภาพร่างกายของซีลอย่างจริงจัง หืมก็แข็งแรงดีนี่นาเซลล์ก็ยังทำงานดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนี่ เมื่อมองไปที่ซีลที่ผิดปกติอีกครั้งลูไคอังก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ถ้างั้นซีลก็พักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ยังมีเรื่องต้องทำอีกนะ ค่ะซีหน้าแดงก่ำแล้วพยักหน้าอย่างแรง ลูไคอังวางหมอนไว้ตรงหน้าซีลแล้วยิ้มเบาๆฝันดีนะซีล ฝันดีค่ะคุณลูไคอังแม้ว่าซีลจะเขินอายแต่เธอก็ยังคงยิ้มตอบลูไคอัง ลูไคอังดึงผ้าห่มขึ้นมาแล้วหันหลังให้ซีหลับตาลงเพราะเขาก็ง่วงแล้วเหมือนกัน เวลาผ่านไปหลายสิบนาทีซีลที่ใจเต้นแรงยังคงนอนไม่หลับ มือขาวเรียวข้างหนึ่งของเธอลองจิ้มไปที่หลังของลูไคอังเบาๆพร้อมกับถามเสียงเบาคุณลูไคอังคุณหลับแล้วเหรอคะคุณลูไคอัง ในความงัวเงียลูไคอังก็รู้สึกตัวได้เขาค่อยๆหันกลับมาแล้วดึงซีเข้ามาในอ้อมอกอดอย่างแผ่วเบา ลูไคอังหรี่ตาลงแล้วลูบผมสั้นสีฟ้าที่นุ่มสลวยของซีล นอนเถอะซีพรุ่งนี้เช้ายังมีเรื่องต้องทำอีกนะ การกระทำของลูไคอังทำให้ใบหน้าขาวๆของซีลแดงก่ำขึ้นมาทันที เมื่อได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆของลู ไคอังและรู้สึกถึงอ้อมกอดที่อบอุ่นจนทำให้เธอเคลิบเคลิ้มแบล็กซีก็ทำแก้มป่องอย่างหยิ่งๆเห็นว่าคุณง่วงมากหรอกนะวันนี้ถึงจะไม่ลงโทษคุณ ใช่แล้วตอนนี้ผู้ที่ควบคุมร่างกายคือแบล็กซีนี่คือข้อตกลงที่ไวซีทำไว้กับเธอ เพราะครั้งที่แล้วไวซีบอกว่าครั้งหน้าจะให้แบล็กซีมาก่อน บทที่สองร้อยสามสิบห้าชีวิตประจำวันบนภูเขาไทสวี เมื่อได้สูดดมกลิ่นที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจซีก็ใช้มือเล็กๆของเธอโอบรอบเอวของลูไคอังเช่นกันใบหน้าของเธอประดับด้วยรอยยิ้มก่อนจะหลับตาลงและจมดิ่งสู่ห้วงนิทรา ยามค่ำคืนก็มีคนไม่สงบเสงี่ยมจริงๆเบรเนียที่นอนอยู่ในห้องเดียวกับคีออนเนอร์และแฮสเคอร์ออฟเซนเชนส์ก็ลุกขึ้นนั่งในความมืดอย่างกระทันหัน ทันใดนั้น ฮิฮิฮิชอบกินข้าวที่พี่ชายทำให้ที่สุดเลยคีออนเนอร์ยิ้มอย่างเคลิบเคลิ้มไม่หยุด เบรเนียที่กำลังจะลุกขึ้นก็ตกใจทันทีรีบล้มตัวลงนอนกลับไปอย่างลนลาน เพราะเสียงที่คีออนเนอร์ส่งออกมาอย่างกระทันหันทำให้เบรเนียคิดว่าตัวเองถูกจับได้แล้ว ผลก็คือรออยู่พักใหญ่คีออนเนอร์ก็ไม่มีเสียงออกมาอีก เมื่อมองไปที่คีออนเนอร์จอมซื่อบื้อที่หลับเหมือนหมูตัวน้อยอยู่ข้างๆก็ตระหนักได้ว่าเมื่อกี้เป็นเพียงการละเมอของคีออนเนอร์ เบรเนียพูดไม่ออกช่างเป็นคนโง่จริงๆขนาดตอนนอนยังลืมเรื่องกินไม่ได้ เบรเนียย่องออกจากเตียงอย่างเงียบเชียบแล้วมุ่งหน้าไปยังเป้าหมายเธอไม่ได้จะไปทำอะไรไม่ดีแค่จะไปปรึกษากับลูไคอังว่าจะปั้นร่างกายสองร่างนั้นอย่างไรนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก เบรเนียลองผลักประตูเบาๆแล้วย่องเข้าไป ผลก็คือเธอก็ได้เห็นภาพที่ซีขดตัวอย่างสงบในอ้อมแขนของลูไคอัง เบรเนีย ซีเจ้าเล่ห์จริงๆนี่คือความคิดเดียวในหัวของเบรเนียในตอนนี้ เบรเนียจากไปมิฉะนั้นเธอจะทำอะไรได้เธอไม่คิดเลยว่าซีจะ เมื่อดวงอาทิตย์สีแดงเริ่มขึ้นนกที่ไม่รู้จักชื่อบนภูเขาไทสวีก็ส่งเสียงร้องดังลั่น ลูไคอังที่ไม่เคยมีนิสัยนอนตื่นสายย่อมเป็นคนแรกที่ตื่นขึ้นมาเมื่อมีคนบนภูเขาไทสวีมากขึ้นเขาก็ต้องเตรียมอาหารเช้าให้สาวๆความอบอุ่นข้างกายหายไปซีลืมตาขึ้นมาอย่างงัวเงียร่างเล็กๆนั่งขึ้นเธอสงสัยมองไปรอบๆคุณลูไคอังไปไหนแล้ว อีกด้านหนึ่งบนเรือรบไฮพิริอันที่อยู่ห่างจากภูเขาไทสวีไปหลายสิบกิโลเมตรเทริเซอร์เดินไปมาด้วยความร้อนใจคีออนเนอร์พวกนั้นเป็นอะไรไปทำไมถึงไม่มีข่าวคราวกลับมาเลยติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้หรือว่าพวกเธอเจออันตรายอะไรเข้า เมื่อคิดว่าพวกเธออาจจะตกอยู่ในอันตรายเทริเซอร์ก็จะลงมือทันทีแต่เธอก็คิดอีกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้คีออนเนอร์กับเบรนยอตอนนี้มีพลังแฮสเคอร์แล้วนี่นาต่อให้เจออันตรายอะไรถ้าไม่ใช่ระดับผู้นำโบเซอร์เพนก็น่าจะแก้ไขได้อย่างง่ายดาย ภูเขาไทสวีคีออนเนอร์ที่ถูกเบรนยอปลุกจากเตียงอย่างแรงก็เอามือปิดปากหาวเบาๆหลังจากล้างหน้าล้างตาอย่างง่ายๆเธอก็นั่งล้อมวงกับทุกคนที่โต๊ะอาหารรอคอยการป้อนอาหารจากลูไคอัง เนื่องจากครัวถูกคีออนเนอร์ระเบิดไปแล้วหลังจากรวบรวมวัสดุทำครัวมาหนึ่งชั่วโมงก็ทำได้แค่โจ๊กข้าวพุทราที่ดูน่ากินหม้อหนึ่ง ลูไคอังจึงต้องลงเขาไปที่ตลาดเพื่อซื้อของกิน เมื่ออยู่ในดินแดนเชนโจก็ต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามของที่ลูไคอังซื้อมาก็คือของกินอย่างยูชาวไคจีเอโอเบอไซ ลูไคอังรีบเร่งกลับมา ฮัตชิวคีออนเนอร์ที่นอนรออาหารอยู่บนโต๊ะก็จามออกมา ขยี้จมูกเล็กๆที่แดงก่ำคีออนเนอร์พึมพำกับตัวเองฉันลืมอะไรไปหรือเปล่านะ ส่ายหัวไปมา คีออนเนอร์ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากอีกต่อไป ตอนนี้ภารกิจหลักคือการเติมท้องให้เต็มเธอได้กลิ่นหอมของอาหารแล้ว บทที่สองร้อยสามสิบหกการปรึกษาหารือ เวลาอาหารเช้าที่แสนสุขสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วลูเคงเห็นว่าคีเนอร์และคนอื่นๆกินกันเกือบอิ่มแล้วกำลังจะลุกขึ้นเก็บถ้วยชามแต่เซนทีที่นั่งอยู่ตรงข้ามกลับไอออกมาเบาๆลูไคอังไม่ได้ใส่ใจแต่ผลก็คือปังเสียงดังเบาๆขาของลูไคอังถูกอะไรบางอย่างเตะเข้า เสียงเบามากไม่ได้ทำให้คนอื่นสังเกตเห็น เมื่อเหลือบไปมองลูไคอังก็เห็นชัดเจนว่าเท้าที่เตะเขาคือเท้าของเซนที ลูไคอังมองเซนทีอย่างสงสัย แต่สายตาของเซนทีกลับไม่ได้อยู่ที่ลูไคอังแต่กลับเหลือบมองเบรเนียเป็นพักๆคราวนี้ลูไคอังก็เข้าใจความหมายของเซนทีในที่สุดที่แท้ก็รอไม่ไหวที่จะปั้นร่างกายใหม่แล้ว แค่แค่ลูกไคยังก็แซงไอสองสามครั้งเมื่อเห็นว่าสายตาของทุกคนมองมาที่ตัวเองเขาก็พูดขึ้นว่าเออฉันมีเรื่องจะบอกหน่อยกินข้าวเช้าเสร็จแล้วทุกคนจะลงเขาไปเดินเล่นก็ได้นะเบรเนียอยู่ก่อนฉันมีเรื่องจะคุยด้วย ได้ค่ะพี่ชายลูคยังเบรเนียรู้แล้วเบรเนียพยักหน้าตกลงในที่ที่คนอื่นมองไม่เห็นมุมปากของเบรเนียก็ยกขึ้นเล็กน้อย โอกาสมาแล้วนี่นาชายหญิงอยู่ด้วยกันตามลำพังเพื่อหารือเรื่องสำคัญ ผลก็คือเพราะฝ่ายหนึ่งแอบชอบอีกฝ่ายมานานแล้วทนความรู้สึกในใจไม่ไหวจึงขืนใจอีกฝ่ายกลับตั้งท้องเพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้สุดท้ายจึงต้องยอมแต่งงานกับ เบรเนียดูเหมือนจะคิดไปไกลหน่อย แต่ Kiana ไม่เห็นด้วยใบหน้าเล็กๆของเธอแสดงความไม่พอใจพูดอย่างโกรธๆว่าฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นพี่ชายอย่าคิดจะไล่ฉันไป ฉันฉันก็ไม่เห็นด้วยซีก็ยกมือขึ้นมาทันที ฉันฉันยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับที่นี่เท่าไหร่ถ้าเดินไปมั่วๆอาจจะหลงทางได้ซี อธิบาย เออแบบนี้ก็ได้ฉันให้เบรนยอยู่คนเดียวจริงๆแล้วก็แค่อยากจะคุยกับเธอเรื่องปั้นร่างใหม่พวกเธออย่าเข้าใจผิดล่ะลูคายังคิดว่ายังไงก็ต้องอธิบายให้ชัดเจน Kiana จ้องลูคายังแล้วพูดว่าพี่ชายคุณคงไม่ได้จะใช้โอกาสนี้ทำอะไรกับเยเตี้ยเบรนยหรอกนะ เหลือบมองเบรเนียที่จ้องมาที่ตัวเองเคียงก็พูดต่อถึงแม้ว่ายายเตี้ยไร้อารมณ์คนนั้นจะไม่มีอะไรน่าภูมิใจเลยแต่บางทีบางคนอาจจะชอบคนตัวเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะ ลูไคอังมีสีหน้าลำบากใจเขาไม่อยากจะติดคุกนะต่อให้ชอบเบรเนียจริงๆก็ควรจะรอให้ร่างกายเธอโตเต็มที่ก่อนสิเคียนเธอเข้าใจอะไรผิดเกี่ยวกับฉันหรือเปล่า Kiana อิจฉาอย่างมากแล้วทำไมพี่ชายถึงจะไล่พวกเราไปละทำไมไม่บอกเหตุผลแต่แรก เออนี่ลูกเคงถูกเถียงจนพูดไม่ออกแต่ตอนนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรมากจริงๆดังนั้นในขณะที่เซนทีเบรนยอและลูคายังกำลังแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิชาการการสร้างร่างกายมนุษย์และอื่นๆอย่างจริงจังคีอังก็นั่งจ้องอยู่ข้างๆอย่างไม่วางตาแม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจว่าเบรนยพูดอะไรก็ตาม ทั้งสามคนคุยกันอย่างออกรสแต่ลูคายังและเซนทีกลับมีความเห็นไม่ตรงกัน ลูคายังหวังว่าจะเพิ่มขนาดรอบอกเป็นมากกว่าเก้าสิบเซนติเมตรแต่เซนทีคิดว่ามันดูเกินจริงไปหน่อยเธอคิดว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ก็พอแล้ว ลูคายังพูดไม่ออกนี่มันก็ไม่ต่างจากข้อมูลร่างกายของ Fu Hua เท่าไหร่เลยนี่นาแล้วจะมาปรึกษากันทำไมไม่มีความหมายเลย สุดท้ายด้วยการยืนกรานของลูคายังก็ยังคงเปลี่ยนเป็นเก้าสิบเซนติเมตร